สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาอยู่กับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นะครับเนาะอยู่กับคอกงัวของบ่าวพอเพียงเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ฝนตกครับบ่ได้ไป ตลาดครับพี่น้อง ก็สิมา บอกกล่าวห่วงใยพี่น้องเนาะ มื้อนี้มีข่าวให้ พี่น้องได้ รับฟังนะครับเนาะก็เลยมาเล่าสู่ฟังครับผม วันนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์ที่ 15 กรกฎาคม 2567 ครับ บ่ได้ไปตลาดนะพี่น้องเด้อ เลยมาอยู่คอกงัวเดี๋ยวพาเบิ่งงัวของว่าเพิ่นกินข้าวกินหญ้าครับผม นะครับ ครับ บ่าวพอเพียงก็มีงัวเนาะอยู่นี่ครับ 3-4 ตัวครับเป็นตัวแม่ ซื้อมาเก็บบดอมไว้พี่น้องเด้อ ช่วงราคามันพอซื้อพอไว้ก็เลยซื้อมาเก็บไว้ซื้อๆหรอกครับราคาบ่แพงปานใด ก็มื้อนี้ก็มาห่วงใยครับพี่น้อง ก็ที่มา เล่า มาเตือน พ่อแม่พี่น้องชาวงัว เกษตรกร ของเฮานะครับเนาะ ก็จากข่าวต่างๆ ทั้งช่อง YouTube หรือว่าข่าว จากตลาดนัดต่างๆที่เราไปเที่ยวไปเบิ่งมานะพี่น้องเด้อ ทุกกระแสก็บอกว่า ตอนนี้ ราคางัวเริ่มขยับพี่น้องราคางัวเริ่มขยับ ก็เป็นไปทางทิศทางที่ดีนะครับเนาะได้ห่างกับเป็นงัวเนื้อสายเนื้อ สายงัวอ้วนงัวใหญ่ครับได้รับความสนใจ จาก ต่างประเทศเพื่อนบ้านของเขานะครับเวียดนามครับมาเลเซีย ครับผมเขมรแน่ครับ เอามา ซื้อครับเพื่อไปเป็น ใช้ในประเทศของเขานะครับพี่น้องเนาะก็ทำให้ตลาดงัวบ้านเขาคึกคักดีครับ วันนี้ว่าเพียงกสิมา เตือนพี่น้องครับ เมื่อ 2-3 มื้อ ที่ผ่านมาเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ในเขตท้องที่ของบ่าวพอเพียงเนี่ยครับในจังหวัดชัยภูมิเนี่ยครับพี่น้อง มันมีข่าวมีวัว ครับมีวัว บามันตัวอ้วนๆนะครับพี่น้อง ถูกขโมยครับถูกโจรกรรมจากคนร้ายไม่คิดดีจากเกษตรกรของเราพี่น้องเด้อ เนื่องจากราคามันเริ่มขึ้นนะครับพี่น้องเริ่มขึ้นเริ่มแพงขึ้น ที่นี่ผู้มักง่ายผู้เห็นแก่ตัวนะครับเพราะโจรขโมยต่างๆมันก็มาหา ขโมย วัวขโมยควายเขาครับ ที่เอาไว้ในคอกในเล้าครับผมพี่น้อง ครับเขาก็จะพยายามหาข่าวต่างๆว่าผู้ใดมีงัวอยู่ไสพี่น้องเด้อ จังใดตัวจังใดเนี่ยมันก็จะเข้ามาเบิ่งมาหา ซื้อบ่ได้ขายบ่ได้มันก็จะไปหาทางลักเอาครับพวกโจรพวกขโมยพี่น้องเด้อ ก็เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับ เนื่องจากสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยครับพี่น้อง งัวควายเราบ่เป็นราคาเนาะลงราคาสิพ่อแม่พี่น้องทั้งเกษตรกรต่างๆก็ ที่บ่ได้เก็บ วัวเก็บควาย ไว้ในคอกในเล้าที่ดีหรือว่าบ่ได้เฝ้านะครับหาลังเจ้าเนี่ยก็ ที่มันเสียมาเนี่ยครับหรือว่ามันหายถูกโจรกรรมมาเนี่ยครับก็คือพฤติกรรมของเขาก็คือ เขาสิเอางัวเอาควายใส่ไว้ในคอกอยู่ทุ่งนาพี่น้องอยู่ในกระท่อมทุ่งนาแล้วก็ให้แต่ กระท่อมเฝ้าซื่อนะครับเนาะใส่กระคอกใส่เล้าไว้เจ้าของก็บ่อยู่เฝ้าจังซี่ครับพี่น้อง เจ้าของก็ที่ไป เข้าไปบ้านครับไปนอนอยู่ในบ้านก็ห่างไกลชุมชนนั่นสิครับ หาลังมองก็ มีวัวมีควายอยู่ให้นาเจ้าของสิครับเรื่องของวัวบ่มีราคาดอก บ่ต้องเอาไว้ดีก็ได้จังซี่ครับพี่น้อง มีเห็นมาลักบ่มีผู้ใดมาลักจากเที่ยงจังซี่นะครับก็เลย เกิดการ ชะล่าใจนะพี่น้องเนาะ เลยเอางัวเอาควายไว้ปล่อยให้อยู่กันเองพี่น้อง อยู่กับกระท่อมนา เฝ้านะครับเนาะบัดนี้ สถานการณ์ราคางัวมันเริ่มขยับขึ้นพี่น้อง บ่อยากซื้ออยากนั่นกันก็อยากได้กำไรหลายก็เอาไปขายที่พี่น้องไปหาขโมยไปขายที่พี่น้องบัดนี้ พี่น้องเด้อให้เฝ้าระวังครับผู้ใดมีวัวมีควายก็เฮ็ดคอกให้แน่นหนาถาวรครับพี่น้องเฮ็ดคอกให้แน่นหนาถาวรใส่กุญแจแล้วกุญแจอย่างดีพี่น้อง เป็นไปได้ก็ถ้ามันอยู่ไกลแท้ๆก็ออกไปเฝ้าไปเบิ่งพี่น้องเด้อจะปล่อยเขาอยู่เฉพาะงัวอย่างเดียวครับพี่น้อง งัวมันมีราคาขึ้นมาแล้วก็แทนที่จะได้ขายเป็นทุนเป็นฮ้อนขึ้นมานะครับเนาะ กลับมาถูกลักถูกขโมยไปอีกเนี่ย มันก็เป็นการสูญเสียเสียหายครับของชาวงัวเฮานะพี่น้องเนาะ งัวมันถึงบ่แพงได้ก็ตามตัวละหมื่น 20,000นะครับถ้าสองสามตัวมันก็เป็นหลักหมื่นขึ้นครับหลายตัวขึ้นครับตัวละหมื่นกว่าบาทสองตัวสามตัวก็เป็น 4-5 หมื่นครับเครื่องแสนเราพี่น้องเด้อ เป็น หน้าที่เสียดายพี่น้องเลี้ยงมาตั้งหลายปีมาถูกขโมยไปจังซี่ครับพี่น้อง มันก็น่าเสียดายครับพี่น้องวันนี้บ่าวพอเพียงก็เลยมาเล่าให้ฟังก็ เป็นข่าวเป็นข่าวมาครับ เจ้าที่บ้านเมืองเพิ่นก็ดูแลรักษา อยู่เต็มที่แล้วครับวันนี้เพิ่นก็กวดขันในการ จับกุมเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายเคลื่อนหยังจังซี่แหละครับเพื่อการขโมย เอาวัวเอาควายไปขายนะครับพี่น้องเนาะแต่ ซื้องัวซื้อควายในตลาดเพิ่นก็ มีใบซื้อขายให้แล้วอยู่แล้วล่ะครับกับพี่น้องก็ให้ตรวจสอบเบิ่งว่าซื้อจากผู้ใด ราคาเท่าใดบ้านเลขที่เท่าใดพี่น้องเด้อ ก็เบิ่งให้ดีๆครับที่เป้าหมายที่สุดก็คือมันเป็นสมบัติของเขาพี่น้องให้ ดูแลรักษาป้องกันไว้ก่อนพี่น้องจะให้มันเสีย ครับถ้ามันเสียมันหายมาแล้วมันบ่คุ้มค่าเด้อพี่น้องเด้อมีแต่เสียครับพี่น้อง ครับก็เลยมาฝากมาเตือนกันครับ นะครับ มีสามตัวในงามๆ นี่แหละครับ ถ้าเบิ่งบรรยากาศตัวนึงครับ นี่ชาลีน้อย <laughs> พอเพียงมีชาลีน้อยตัวนี้ตัวนึงครับ ตัวแม่ซื้อมาใส่เก็บใส่คอกไว้ครับ เป็นแม่พันธุ์ กำลังกินหญ้า กินหญ้าดีๆ ครับ งัวชาลี ก็เข้ามาเตือนครับพี่น้อง ก็ให้เฝ้าระวังสมบัติของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ โจรขโมยวัวขโมยควายครับ ช่วงนี้ครับ ให้เฝ้าระวังดีๆ ครับ ดูแลรักษาของเจ้าของให้ดีๆ อย่าให้มันหายครับพี่น้อง บ่แม่นเฉพาะวัวควายเด้อพี่น้อง สินค้าทางการเกษตรต่างๆ เสียครับ พวกรถไถ รถคูโบต้า เครื่องสูบน้ำต่างๆ เนี่ยพี่น้องเด้อ อย่าปล่อยถิ่มปล่อยทุ่มไว้นำทุ่งนำท่าไปทั่วครับ เลิกใช้เลิกหาแล้วก็เก็บเข้าที่เก็บไว้ดีๆ ครับ ใส่กุญแจล็อกไว้เรียบร้อยครับพี่น้อง เมื่อเฮาเก็บดีๆ เนี่ย โจรมันก็บ่มาเอาแล้วดอกครับพี่น้อง ป้องกันของเจ้าของไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ห่วงใยพี่น้อง อย่าให้มันสูญเสีย เครื่องคูโบต้าเครื่องนึงก็ โอ้ย 2-3 หมื่นพี่น้อง เครื่องสูบน้ำจังซี้ครับ บักจอบ บักเสียม บักจอบ เคียวเกี่ยวหญ้า มันเอาหมดแล้วพี่น้อง ซุมื้อนี้ ขี้โจรขี้ขโมยมันหลายพี่น้องเด้อ ครับ เฮาก็สิถ่าเจ้าที่บ้านเมืองเพิ่นก็ดูแลของเพิ่นไปอยู่ตามหน้าที่ของเพิ่น แต่เฮาก็ต้องปกป้องกันของเจ้าของไว้ก่อนพี่น้องเด้อ อันนี้ครับมาถ่ายในส่วนของไฮ่นาพี่น้อง ของบ่าวพอเพียง ฝนตก ข้าวกำลังเกิดพี่น้องเด้อ อีกอันนึงครับ ฝนตกจังซี้ครับ อย่าลืมก่อไฟนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมก่อไฟนะครับ มื้อนี้ฝนตกพี่น้อง แมงหลายครับ ทั้งแมงวัน ยุง แมงวีครับ ตอมตางัวครับ มาทำให้งัวได้เจ็บตา น้ำตาไหลตาแดงนะพี่น้องเด้อ นี่ก็เตือนภัยอีกอันหนึง เชื้อโรคมากับหน้าฝนนะพี่น้อง คอกก็แห้งๆ พี่น้อง เราก็ไล่ยุงครับไปไกลๆ เชื้อโรค ยานพาหนะของเชื้อโรคเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวพอเพียงก็ใช้วิธีธรรมชาติบางทีแหละครับ ก่อไฟให้เขาได้กินครับ ให้เขาได้กินหญ้าแบบสบายครับ ไล่ยุงไล่หยังไปครับ นั่นนะครับ โรคเดี๋ยวนี้ช่วงนี้มันก็จะมาไข้ขาแข็งครับ แล้วก็โรคลัมปีสกินคือเก่านั่นแหละครับพี่น้อง ปากเท้าเปื่อยจังซี้ครับ ฉีดวัคซีนไว้ครับพี่น้อง ก็เตือนกันไปหลายรอบแล้วครับ ส่วนว่าพอเพียงกับไปตลาดก็เห็นงัวมันมีน้ำตาไหลนะ เจ็บตาจังซี้ครับพี่น้อง ก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ บ่าวพอเพียงได้เคยทำคลิปไว้แล้ว เกี่ยวกับการรักษาโรคงัวน้ำตาไหลพี่น้อง ก็เอามะนาวไปเช็ดครับ หรือว่าเข้าไปเบิ่งในคลิปของบ่าวพอเพียงก็ได้ครับ เก่าๆ เปิดเบิ่งว่างัว เอามะนาวรักษาโรคงัวน้ำตาไหลเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปในคลิปของบ่าวพอเพียงก็สิมีรายละเอียดให้เบิ่งอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาฝากมาเตือนพี่น้องนะครับ ก็ดีใจนำพี่น้อง งัวควายก็ราคากำลังสิขยับขึ้นพี่น้อง ขยับขึ้น เมื่อมีการซื้อขายกันหลายขึ้น งัวก็สิเบิดพี่น้อง อดทนเอาพี่น้องเด้อ อีกบ่โดนดอก ในเมื่องัวมันน้อยลงมันก็ต้องขึ้นธรรมดาครับพี่น้อง นั่นแหละครับ สิ่งไหนที่มันน้อยมันก็ต้องขึ้นครับ แต่พอมาขึ้นก็บ่มีการซื้อขาย ซื้อบ่ได้ขายบ่ได้ก็หาลักเอาพี่น้องเด้อ ระวังดีๆครับ เนี่ยระวัง อย่าให้มันสูญมันเสียครับ กว่าที่เฮาเก็บเงินได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์มาซื้องัวแต่ละตัว มาถูกขโมยไปนี่ โอ้ย ตัวที่เลี้ยงใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ รักษาดีเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเตือนครับ ครับ ตอนนี้ใช้งัวเบิ่งกินหญ้าไปนำครับพี่น้อง ก็เตือนภัยพี่น้อง ให้เฝ้าระวังกันนำพี่น้องเด้อ ฝนตกมื้อนี้นะครับ กำลังตกอยู่ครับตอนเนี้ย ไปกินหญ้ากันอยู่นี่แหละครับ เราดูแลเขาไปครับพี่น้องเด้อ ช่วยกันดูแลสมบัติของเจ้าของครับ ไม่ใช่ให้มันหายมันเสียพี่น้องครับ ด้วยความห่วงใยจากกับผมนะพี่น้องเด้อ ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับ มื้อนี้ก็ฝากขอบคุณ FC ฝากขอบคุณเพื่อนๆ ช่วยดูแล ช่วยดู ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องพอเพียงนะครับ วันนี้ก็ช่องพอเพียงก็ได้ผ่านกฎของ YouTube แล้วล่ะ ก็อยู่ระหว่างเก็บเหรียญอยู่พี่น้อง เก็บเหรียญ สั่งให้ได้ครับ ก็ค่อยๆไปพี่น้อง ช่องน้อยๆ แต่ก็ตั้งใจทำด้วยความตั้งใจพี่น้อง ก็มีความรู้ มีสาระเล็กน้อยๆ ก็จะเอามาฝากพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ก็ค่อยเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆครับ แต่ละช่อง แต่ละอ้าย แต่ละพี่ต่างๆ ที่ทั้งช่องใหญ่ช่องเล็กก็ดูแลกันไปครับ สนับสนุนกันไปครับพี่น้อง เอารักงัวนะ ดูแลงัวเลี้ยงงัวก็งัวเขาตอบแทนเขาเองนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวพอเพียงก็ขอจบคลิปเตือนภัย ระวังโจร คนร้ายขโมยวัวนะครับพี่น้อง ไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเด้อ ระวังนะครับ เก็บไว้ดีๆ งัวอย่าให้มันหายมันเสียได้ครับพี่น้อง เจ็บไข้ได้ป่วยก็อย่าให้มันเกิดครับ อย่าให้มันสูญเสียเกิดขึ้นพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นำ ฝากกดติดตาม ในส่วนที่มันดีก็ฝากติดตาม ฝากแชร์ให้พี่น้องเด้อ สิ่งไหนที่บ่ดีก็ขออภัย ขอโทษไว้ส่ำนี้ครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ